ซูเปอร์มังกรปล้นบ้าน สิบสาม ง่ายมาก วันนี้แก้วพาคุณผู้ชมครับมากับบ้าน สิบสาม หลังน้อยของแก้วนะครับก็จะเป็นการใช้ซูเปอร์มังกรครับเป็นสูตรที่เล่นง่ายเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้ในคำอธิบายนะครับสามารถที่จะกดที่ลิงก์เพื่อใช้สูตรนี้ได้เลย โอเค เราจะเน้นโจมตีบ้านที่อาวุธมันติดติดกันเนาะเดี๋ยวบ้านนี้ครับเราสามารถที่จะเข้าได้ครับแก้วเห็นเครื่องกวาดอากาศป้อมเดียวนะครับ อีกป้อมนึงอยู่ไหนนะจ๊ะ ก็จะหาอ๋อเปาไปด้านล่างครับฉะนั้นเราเข้ามาจากด้านบนได้ครับโดยแก้วเลือกที่จะเข้าด้านป้อม ลาวาเส้นเดียวนะครับโดยเราใช้คิงตัดทางด้านข้างก่อนเลยและใช้มังกรน้อยนะครับตัดทางอีกด้านฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไป ปล่อย มังกรซุปเปอร์มังกรลงไปครับปล่อยปูเดนเรือหอรบเข้าไปครับแล้วก็ใช้คัมภีร์มตาครับเราปล่อยยาบ้าลงไปสองขวดครับแล้วก็จะเข้าไปที่บ้านครับแล้วก็ปล่อย ยาบ้าลงไปที่บ้านเลย แล้วก็จะโจมตีบ้านด้านครับเราใช้ยาบ้าลงไปครับแล้วก็จะแช่ไปที่ป้อมพุ ป้อมอินฟโนครับป้อมพุเลย ก็แช่ไปครับแล้วก็จะเข้าไปเราใช้เจนครับลงไปด้านขวาเข้าไปช่วยโจมตี เราแช่ไปที่ป้อมพุและอินฟโนเลย เราใช้จะแช่ไปครับที่ป้อมพุและอินฟโนเลยไม่ถึงครับแก้วกะไม่แม่นเนาะเจ๊เข้าไปครับสามารถที่จะชิ่งไปได้แล้วก็จะชิ่งไปครับทางของแก้วมันยังไม่โหดนะ อ่าผู้กล้าเนี่ยยังไม่โหดครับทำให้อาจจะปล้นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็พอปล้นได้ครับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็อยู่ประมาณนี้เนาะถ้าผู้ชมท่านใดครับที่เล่นแบบไม่ข้ามบ้านแบบแก้วนะครับไม่รีบขึ้นบ้านครับก็จะตีสามดาวได้สบายๆเลย ยังไงก็ลองไปเล่นกันดูเนาะ โอเคแก้วได้มาสองดาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเหลือด้านล่างนั่นเองแล้วก็ได้สเปกก่อนครับเป็นอย่างละ ห้าแสน ครับถือว่าคุ้มนะคุ้มนะ มาชมไม้ที่สองกันต่อนะครับเจ้าบ้านนี้ครับเป็นบ้านที่ น่าสนใจนะครับแล้วก็ไม่ยากด้วยนั่นเอง เครื่องกวาดอากาศครับเป่าไปด้านขวาบนกับซ้ายล่างครับฉะนั้นเราเข้าที่ป้อมอินซีก็ได้ครับด้านล่างเข้าไปโดยแก้วปล่อยคิงลงไปด้านขวาครับปล่อยควีนลงไปปล่อยมังกรน้อยลงไปนะครับแล้วก็ใช้บอลลูนลงไป เราใช้ทางฝั่งของซูเปอร์มังกรลงไปนะครับปล่อยปูเดนหรือหอรุมนะครับแล้วก็ใช้ skill คัมภีร์ต่างปูเดนปล่อยยาบ้าไปสองขวดครับแล้วก็จะแช่ไปที่ป้อมเครื่องกวาดอากาศเลย เราจะเข้าไปครับเราใช้ยาแช่ลงไปเพิ่ม แล้วปล่อยยาบ้าไปที่บ้านเลย เราแช่ไปด้านซ้ายด้านขวาครับเข้าไปบ้านพังลงไปครับถือว่าเยี่ยมเลยเราปล่อยยาบ้าลงไปด้านล่างครับปล่อยเจ๊ไปด้านขวา แล้วก็จะเข้าไปครับโดยเราสามารถที่จะใช้ยาแช่ครับลงไปได้ แกจะแช่ไปที่ป้อม ลาวาเส้นเดียวนะครับแล้วก็เจนเองก็จะแช่ไปนะครับแล้วก็เข้าไปคือคือแก้วไม่ใช่บ้านเป็นบ้านตันนะเนาะแก้วก็เลยเน้นโจมตีบ้านที่ง่ายๆนะครับแต่ว่าบ้านรวยๆเนาะเพราะแก้วก็ต้องการที่จะอัปเกรดบ้านหลังนี้เนี่ยให้กลายเป็นบ้านตันนะครับฉะนั้นการที่เราปล้นได้เยอะๆนะครับคุ้มๆเนี่ยจะเป็นอะไรที่ น่าพึงพอใจเนาะเดี๋ยวเรามาเล่นกันครับเราใช้ skill หายตัวลงไป โอเคคือป้อมอินฟโนครับอยู่ตำแหน่งที่ดีเลยครับควีนไม่สามารถที่จะยิงไปถึงนั่นเองและซุปเปอร์มังกรเข้าไปด้านบนครับเจอป้อมพุครับแล้วก็จะเจออาวุธครับที่ห่างกันหนึ่งช่องครับทำให้มันไม่สามารถที่จะยิงชิ่งไปโดนข้างได้นั่นเองซุปเปอร์มังกรไปด้านซ้ายครับแล้วก็จะไปด้านบนจากนั้นครับก็จะไปด้านขวา โอเคก็จะเข้าไปครับแล้วก็จะโจมตี ซึ่งซุปเปอร์มังกรครับจะเจอกับป้อมทางฝั่งของปูเดนธนูครับแล้วก็เครื่องยิงหินนั่นเองเราเข้าไปครับไม่สามารถที่จะยิงทะลุกันได้ มันจะต้องยิงอาวุธที่ติดติดกันเนาะถึงจะคุ้มนั่นเองแต่บ้านหลังนี้ก็มีบางส่วนนะครับที่ติดกันเราก็ได้บางส่วนไปแก้วจบไปที่สองดาว เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแก้วได้ทองคำมา เก้าแสนเหรียญครับแล้วก็น้ำม่วงหนึ่งล้านหยดครับแล้วก็น้ำดำ เจ็ดพันสามร้อย หยดนะครับถือว่าบาครั้งมากๆเลย มาโชว์ไม้สุดท้ายต่อครับโดยแก้วเจอบ้านหลังนี้ครับก็น่าสนใจนะเป็นบ้านที่อาวุธติดกันหมดเลยครับทำให้เราสามารถที่จะโจมตีชิงได้ครับและบ้านก็ไม่ป้องกันตนเองครับฉะนั้นแก้วอาจจะปล่อยบอลลูนบางส่วนครับไปที่ ไปที่บางส่วนได้ครับแก้วอาจจะปล่อยลงไป อืมตรงไหนดี เราปล่อยลงไปตรงนี้แล้วกันครับที่ป้อมอินซีเดี๋ยวเราเข้าไปกันครับโดยเราใช้ คิงไปด้านซ้ายครับควีนไปด้านซ้ายปล่อยมังกรน้อยไปด้านบนครับแล้วก็ใช้ บอลลูนลงไปครับเราจะเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ปูเดนเรือรบคัมภีร์มตะลงไปได้เลยครับ โอเคเราใช้ยาบ้าลงไปหนึ่งขวดครับแล้วก็ตรงนี้เราปล่อยยาบ้า แช่ เราปล่อยฐานออกมาครับก็จะปล่อยบอลลูนลงไป โอเคเราปล่อยยาบ้าลงไปด้านขวาครับแล้วก็ด้านซ้าย เราจะแช่ไปดีไหมคิดว่ายังไม่ต้องเนาะ โอเคเราจะเข้าไปนะครับโดยเจ๊ลงไปด้านซ้ายเข้าไปที่ป้อมอินฟโนเลยนะครับเราใช้ยาแช่ไปที่ เอ็กโบ แล้วก็แช่ไปที่ป้อมอินฟโนเลย แล้วก็แช่ไปที่ป้อมภูด้านซ้าย โอเคเราจะเข้าไปนะครับได้บ้านมาแล้วนะครับก็จะได้สองดาว เราโจมตีต่อไปนะครับโดยซุปเปอร์มังกรครับไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงนะครับก็อาจจะไม่ใช่ตัวที่โหดเท่าไหร่เนาะก็โดน nerf มาหลายครั้งแล้วเนาะโอเคเราจะเข้าไปครับเราจะเข้าไป แล้วก็จะโจมตีครับ คือแก้วก็จะเวียนสูตรไปครับเล่นให้ครบทุกสูตรเลยครับมีสูตรอะไรถ้าแก้วนึกออกครับหรือแก้วไปเจอมาแก้วก็จะเอามาทำคลิปให้ชมกันครับวันนี้เราเล่นซุปเปอร์มังกรครับผลสรุปนะครับคือเอามาปล้นได้นะครับปล้นง่ายๆแบบขี้เกียจขี้เกียจนะครับก็ปล้นได้นะครับแต่ถ้าอยากจะเล่นให้มันได้สามดาวชัวร์ๆครับแก้วมองว่าค่อนข้างที่จะวัดดวงเหมือนกันครับพอเราปล่อยลงไปก็ต้องลุ้นครับว่าให้อาวุธเนี่ยมันไม่หนักเกินไปนะครับแล้วก็ซุปเปอร์มังกรของเราโจมตีได้นั่นเองเพราะส่วนใหญ่ที่แก้วเล่นครับตั้งแต่ แก้วเล่นมานะครับแก้วก็ไม่ค่อยได้สามดาวเท่าไหร่นะเพราะว่ามันบอกไม่ถูกครับบางทีบ้านเขาจัดห่างกันหนึ่งช่องขึ้นไปเนี่ยเราก็โจมตีชิ่งไม่ได้แล้วนะครับแต่ถ้าเอาไปปล้นง่ายๆนะครับอย่างเช่นตาที่แล้วนะครับเราปล้นได้เยอะเลยก็ก็คุ้มนะง่ายๆนะครับไม่ต้องวางแผนอะไรมาก ก็ลองใช้ดูเนาะอันนี้แก้วก็ได้ทำแล้วนะครับกับซุปเปอร์มังกรเดี๋ยวเราจะหาสูตรอื่นต่อไปนะครับผู้ชมอยากดูบ้านสิบสามสูตรอะไรนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับถ้าสูตรไหนขอกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวแก้วจะทำกันคลิปต่อไปให้ชมกัน โอเคจะว่าไปมันก็เข้าไปได้อยู่นะมันได้มาถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยครับอย่าดูถูกนะ โอเคจบไปที่สองดาว แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ทองคำมา เจ็ดแสน เหรียญน้ำม่วงครับได้มา ห้าแสน หยดแล้วก็น้ำดำครับได้มาน้อยหน่อย สองพันแปดร้อยห้าสิบ หยดนั่นเองหากคุณผู้ชมชื่นชอบผลงานของแก้วสามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณจากใจจริง
The best of the best, we will not back down our rest till we drink from the cup of the winner. Hey, clash tonight, clash tonight.